Teelek นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นไม้กลายเป็นหินนะ Let's go เอากล้องมานะ เอ๊ะ ต้องนิ่งที่สุดนั่นน่ะ
อ่ะฮะ ถ่ายไปเถอะ
เอากล้องลงนิดนึง
ใครจะว่าอะไร
นะครับ กำลังเดินมานะครับ
แล้วมันจะหันไหมเนี่ย
นี่ครับ กำลังเดินมานะครับ โอ้ เดี๋ยวครับ ดูนะ เป็นแบบนี้นะ ดูสิ เรามากันเยอะมากๆ นะฮะ สองคนนั้นเขาก็เดินนำไปแล้วนะฮะ เราไปกันต่อนะ นี่เป็นที่นั่งนะครับ เป็นที่นั่งอะไรเยอะแยะมากมาย ทำอะไรครับ ขอด้วยได้ป่ะ ถือกล้องหน่อยฮะ
ถ่ายทางไหนเนี่ย
กล้องหน้าครับ กล้องหน้า จะไว้ไหนอ่ะ
หลังห้องนั้นหนูก็
ไปต่อ ไปต่อนะครับ ดูวิวสิ อันนี้ตอนทัศนศึกษาไม่ได้มานะครับ บ่กล้ามานะครับ ตอนนี้มากับครอบครัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาก็กำลังทำอะไรอยู่นะครับ วัน
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นกันนะฮะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วดู ถึงแล้วนะ
แดดอ่อนเลย
ถึงแล้วนะ ตรงนี้นะ แบบ
ถ่ายยัง
นี่นะครับ ถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะ ว้าว ถึงแล้วนะครับ
ชายแดนไทยมาเลเซีย
ดู นี่ครับ นี่ครับ เคย ห้องผมเคยมาทัศนศึกษาที่นี่นะ แต่ผมไม่ได้มาด้วยนะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชั้นบนสุดเลยแล้วกันนะ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราใกล้ถึง เดินดูทางครับ เดินมาแบบ เขาอยู่กันนู่นหมดนะครับ เดินมาอย่างไกล นี่ ดู นี่ ไป เดินลงกันดีกว่า แบบร้อนมาก นี่ครับ ร้อนนะ ร้อนมากเลยนะ ดู หก โอ้ย เหนื่อย เดินขึ้นเดินลงนะครับ ดูดิ ว้ายังอยู่นี่ ทิ้งทิ้งทิ้งบากา โอเคครับผมเราก็ต้องเดินกลับนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินกลับกันนะ โอ้ my god เดินกลับทางนี้นะ เดินสวยงามนะครับ
ต้นไม้ดึกดำบรรพ์
สวัสดีครับ โอ้เยี่ย สุดยอดนะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ
มะม่วงอะไร มะม่วงอะไร สวย มะม่วง
ระวังตกนะครับทุกคน เดินต่อ โอ้ my god ดูนะครับเราเดินมาแบบ เริ่มไกลนะฮะ
ถ่ายแบบนิ่งๆอย่าวนเยอะ ภาษาอะไร
ดูวิว นี่ครับบรรยากาศก่อนเดินกลับ เพราะบรรยากาศค่อนข้างเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันต่อนะครับผม เราจะไปเล่นน้ำกัน เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน ร้อนร้อนร้อน โอ้ทุกคน เหนื่อยจัดนะ จะถึงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เดินอยู่ สุดยอดแบบเหนื่อยมากนะ โอ้ จะถึงแล้ว นี่ ห้ามเข้านะครับ ห้ามเข้านะ โอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ห้ามเข้าไปข้างในนะแต่มาดูได้นะ ตอนนี้แดดร้อนนะฮะ นี่ มีวัดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
ต้นที่สาม
ดูได้นะ
ตรงนี้
ไป กลับไปรถดีกว่า ไปแล้วกลับไปที่รถดีกว่าครับ ดูดิมากันเยอะมากนะครับวันนี้ Family จัดนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ
พอระวังมีด
โอเคครับตอนนี้เราใกล้ถึงที่จอดรถแล้วโอ้โห โอ้ my god ขออภัยกล้องสั่นนะครับเพราะว่ามัน ต้องเดินอย่างระมัดระวัง นี่เจอจุด โอเคเจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ โอ้ยจะถึงที่จอดรถแล้วโอ้ยโอ้ยเหนื่อยมากๆเลยนะ นะครับมีป้ายนะครับ โอ้ทุกคนตอนนี้เรา ใกล้ถึงแล้ว เราใกล้ถึงนะครับเราใกล้ถึง ศาลาตอนนี้เราเจอแล้ว เดินลงมาจากข้างบนนั่นนะครับแบบเหนื่อยจัดๆเลย ว้าวถึงแล้ววู้
เขามีแร่ธาตุในนี้หรอ
หิวข้าวอ่ะแต่น่าหิวข้าว
ก็เลยทำให้
หิวข้าวครับผม
ได้
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ แม่ถึงแล้ว
เออ ใช่ กบไปแล้วมันต้องมีอะไรที่ทำให้
โอ้ถึงแล้วโอ้ my god
แร่ธาตุที่ในดินอ่ะ
เออติ๊กเดินมาทางนี้แหละ
ที่ก็เดินมาทางนี้แหละ
โอ้ถึงแล้วนะครับผมวู้
อิด ทะลุมาเนี่ย
นี่เรากำลังมากันนะครับ นี่
เด้อมดแดงอยู่หลังเด้อ
แม่
ไปยัง
โอเคผมแล้วก็ช่วยนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย